สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายนะคะว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่กองนะคะ นี่คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่นะคะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ เพิ่งจะบอกก่อนว่าชุดนี้เป็นชุดที่ดีทุกใบค่ะ ดีทุกกองนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันต่อในส่วนของ กองที่หนึ่งนะคะ ค่ะ คำทำนายค่ะ ในส่วนของกองที่หนึ่งนะคะ มองว่าการเงินดีนะคะ ได้มาจากงานเก่า เจ้านายมอบโอกาส เพื่อนร่วมงานพี่ร่วมพี่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้โอกาสให้งานให้เงินนะคะ หรือให้แนวทางความรู้ต่างๆได้ด้วยเช่นกัน มองว่าการเงินดีนะคะ เพราะจริงๆเลขหกสำหรับโหราศาสตร์ไทยก็หมายถึงเงินนะ แล้วก็ดาวศุกร์เขาก็เป็นดาวศิลปะใช่ไหมคะ และเป็นถ้วยด้วย พึ่งก็มองว่าดีนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานก็คือมองว่ามีโอกาสที่จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะ อาจจะมีในเรื่องของการสื่อสาร การเคลื่อนย้าย การไปไปมามา การพูดคุย การติดต่อ การประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ดังนั้นก็มองว่าดีนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับคนเก่า การติดต่อกับในส่วนของลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่อะไรต่างๆได้หมดนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มองว่ามีโอกาสมีลูกก็ได้นะคะ หรืออาจจะมาถึงเด็กให้โชคก็ได้นะคะ กับในส่วนของครอบครัวคุณนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของขวัญของฝากเล็กๆน้อยๆจากคุณสามีได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีครอบครัว ก็มีโอกาสที่อาจจะมีเด็กมาจีบมาซื้อขนมซื้อของฝากของขวัญก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีในส่วนของการแบบมุ่งเน้นในเรื่องของการทยอยเก็บเงินเก็บทองก่อน เรื่องความรักก็อาจจะเป็นเรื่องแบบ คิดๆนิดนึง แต่ยังไม่ได้แบบลงลึกจริงจังอย่างนั้นก็ได้นะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าคุณเป็นคนที่รักความก้าวหน้า มองหาโอกาสเสมอ ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง คุณมักจะมีงานที่สองที่สามที่สี่ตามมานะคะ คือคุณมองหาโอกาสอะว่า เฮ้ย เราจะโตได้ยังไง เราจะโดดเด่นได้ยังไงนะคะ ก็มองว่ากองที่หนึ่งเป็นกองที่ดีนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่สองค่ะ คำทำนายนะคะ อืม กองที่สองก็ความหมายดีนะคะ ค่ะในส่วนของกองที่สองนะคะ ในเรื่องของการเงินมองว่าถ้าท่านไหนรู้สึกเหนื่อย เจ็บ ท้อ ตอนนี้การเงินจะกลับมาแล้วนะคะ เพราะกงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนนะคะ อันนี้ก็เป็นเทพญี่ปุ่นเนาะที่เขาแบบให้พรให้เงินให้ทองต่างๆนะคะ มีความสุขอะใช่ป่ะดูหน้าแต่ละคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ดังนั้นมองว่ามีโอกาสเติบโตในเรื่องของการเงิน มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสว่าย้ายที่อยู่แล้วปังในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ กองที่สอง ในเรื่องของการงานทำงานกับครอบครัวได้ ทำงานการเกษตรได้นะคะ ทำงานปลูกต้นไม้อะไรต่างๆก็ได้ด้วย รวมถึงอะไรที่เกี่ยวกับพวกแบบ ความรักความอบอุ่นได้หมดนะคะ มองว่าที่ทำงานรักกันดีค่ะ ก็เออในส่วนของ ความรักนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มองว่าความรักก็คือมีโอกาสที่ต้องระวังนิดนึงว่าอาจจะไปเจอคนรักเก่าก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงความรู้สึกที่ว่ากลับมารักกันอีกครั้ง หรือมีสิ่งดีๆมอบให้กันทำให้ความรู้สึกหรือไปรำลึกถึง เขาเรียกว่า ถ้าถามพึ่งนะพึ่งไม่มองในแง่ลบหรอกพึ่งว่าไม่ใช่ว่าไปคนรักเก่าหรอก เพราะไพ่ครอบครัวก็ดี ดังนั้นพึ่งมองว่า ไปรำลึกดีกว่า ไประลึกถึงสิ่งที่เคยไปเที่ยวกิจกรรมต่างๆที่มีร่วมกันนะคะ ค่ะเพราะว่าดูเห็นปะไพ่มีโอกาสขยับขยายหรือย้ายกลับไปบ้านแฟนก็ได้อย่างนั้นนะคะได้หมดนะคะ ก็มองว่ามีความสุขแล้วกันนะคะส่วนท่านที่ยังไม่มีก็มีโอกาสเจอคนรักเก่าเอออย่างเงี้ยยังพอได้นะคะเจอคนรักเก่าหรือเจอคนแบบมาแอบชอบหรือให้ขนมของฝากของขวัญได้หมดค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า เขาเรียกว่าชีวิตอะค่ะมันต้องอดทนมันต้องสู้มันต้องเสียสละนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจต่างๆถ้าเกิดคุณฝ่าฟันตรงจุดนั้นได้ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณเห็นนะคะ ค่ะ อ่าแล้วก็คุณก็จะโดดเด่นได้ทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่สามนะคะ เพิ่งจะบอกว่าเพิ่งเลือกกองนี้ ขอเงินเยอะๆได้ไหมเนี่ย ชิจะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆไพ่มันน่ารักหมดแหละเพิ่นว่าเพิ่งอยากเอ๊ะลองเลือกลายไทยนะคะ ค่ะในส่วนของกองที่สามนะคะเอ่อในเรื่องของการเงินการเงินตัวนี้นะคะมันจะเป็นในส่วนของ เด็กดาบ การเงินมองว่ายังได้ไม่เยอะนะคะแบบว่าถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะมีความเป็นอิสระแล้วกันในเรื่องของการเงินนะคะ เออมีในเรื่องของความคิด เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของการที่ว่าต้องตัดสินใจและว่าเฮ้ยจะทำอะไรอย่าลังเลนะคะให้เลือกเลยนะคะ ให้คิดเลยว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยพอเห็นปะ หน้าไพ่เหมือนกันเลยอ่ะคุณไปคิดถึงสิ่งที่คุณจากมาไปคิดถึงเรื่องที่ในอดีตไปคิดถึงความอบอุ่นที่คุณเคยได้รับก็ได้ด้วยนะคะในเรื่องของการงานเห็นปะก็เจ็ดดาบตัวเนี้ยตัวนี้ก็เจ็ดดาบก็หมายถึงว่าการจบจากที่เก่าการออกจากที่เก่าก็ได้นะคะหรือการแบบว่า เอาอะไรจากที่เก่ามาเพื่อที่จะไปเริ่มต้นก็ได้แต่คือไม่ได้เอาหมดไงเอออาจจะเป็นความรู้วิชา เออหรือการดัดแปลงการใช้ความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยมันทำโอกาสคือพอทำแล้วมันก็มีโอกาสได้เงินได้ทองทีละเล็กทีละน้อยนะคะแต่ถ้าถามพึ่งอ่ะกองที่สามที่พึ่งเลือกเหมือนกันเนี่ยมันก็จะไปไม่ได้เน้นในเรื่องของเงินทองเท่าไหร่นักมันมันเหมือนว่า ชีวิตคุณอ่ะยังต้องสู้ยังต้องดิ้นรนยังต้องลุยยังต้องเดินทางเพราะอะไรรู้ป่ะ นี่ก็หนึ่งเด็กดาบใช่ไหมไอ้นี่ก็เดินเห็นป่ะหลบหลบเดินเนี่ย <laughs> เจ็ดดาบ ใช่ไหมคะ อืมแล้วพอมาใบสุดท้ายเห็นปะก็เป็นอัศวินดาบ <laughs> ดังนั้นเพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะถ้าไพ่ชุดไหนมีอะไรเนี่ยพึ่งก็พึ่งก็มักจะได้ชุดนั้นเหมือนกัน <laughs> ชีวิตคนเราเห็นปะมันต้องสู้ไงมันไม่มีอะไรที่จะได้อะไรมาง่ายๆนะคะอืมก็ในส่วนของของตรงนี้ในเรื่องของการงานก็อาจจะมีในเรื่องของแบบการหลบการซ่อนการดัดแปลงการสร้างสรรค์ต่างๆหรือการที่ว่ารู้สึกว่าฉันได้ชัยชนะ ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการเพราะสมัยก่อนดาบนี่มันเป็นอาวุธนะจ๊ะไว้ใช้ต่อสู้กับคนอื่นถูกปะล่ะและดาบก็ไม่ใช่ว่าตีกันง่ายๆคิดอย่างนี้ดีกว่าคิดบวกอืมถูกไหมดังนั้นเนี่ยเขายังแบกดาบและยิ้มด้วยก็สำเร็จอะนะคะไม่ว่างานมีปัญหาอะไรสำเร็จ ค่ะ ก็ในเรื่องของความรักละกันสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะไปสังสรรค์กินข้าวอะไรเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงกันเลี้ยงเพื่อนได้หมดนะคะมองว่าก็มีความสุขเหมือนกันค่ะก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของผู้หญิงบ้างเท่านั้นนะคะ อาจจะมีแบบ ไปกินข้าว ไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้อะไรต่างๆแล้วก็ท่านที่ยังไม่มีครอบครัวก็มองว่าคุณยังรู้สึกเป็นอิสระไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงหรือทำอะไรคุณจะรู้สึกมีมีความสุขมากกว่านะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกชีวิตของคุณนะคะ ต้องเติบโตให้ได้ ต้องกล้าที่จะลุยกล้าที่จะสู้กล้าที่จะออกไปนะคะ กล้าที่จะเดินทางเหมือนพึ่งอะอยู่ดีมาขายประกัน <laughs> ใช่ไหมทั้งที่เออก็ไม่ได้คิดเหมือนกันแต่ไปไปมาเออมันก็เป็นอาชีพเสริมที่อาจจะเป็นอาชีพหลักในอนาคตก็ได้เพราะว่าปัจจุบันพึ่งก็ทำได้เงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าบาทไงถูกต้องปะเออดังนั้นถ้าเราพยายามอดทนขยันอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีโอกาสโอเคเนาะ สู้เขาเห็นป่ะมันต้องลุยชีวิตค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ไพ่อยากบอกอะไรอ่าไม่ใช่ไม่ใช่กองที่สี่โทษทีค่ะ นี่เพิ่งไม่ตัดคลิปนะผิดก็คือผิด <laughs> อ่ะมาในส่วนของกองที่สี่นะคะในเรื่องของการเงินการเงินโห อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ กองที่สี่นี้เพิ่งเพิ่งเรียงหน้าไพ่ผิดเดี๋ยวสักครู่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  มันจะต้องเป็นตัวนี้ นี่ อืมอืมอืม อ่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าการเงินของคุณลุยเหมืองผึ้งเลยนะคะ ต้องออกไปสู้ออกไปลุยออกไปรบนะคะ ถึงจะได้เงิน ในเรื่องของการงานอ่ะมีคนหัวหน้าให้ความเอ็นดู ผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูทำงานมีความสุขนะคะ ในเรื่องของความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มองว่าทุกอย่างแก้ไขปัญหาด้วยด้วยตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปแล้วก็เก่งมากนะคะ ท่านที่ยังไม่มีครอบครัวก็คุณเป็นผู้หญิงเก่งอะ่ะ คนก็เลยอาจจะแบบว่าจีบยากหรือเปล่าเงี้ย แต่คุณเป็นคนที่แบบ ใช้ความรู้สึกใช้ความคิดในการดัดแปลงทุกอย่างได้นะคะไพ่อยากบอกอะไรเป็นช่วงอยู่ในช่วงของความรักอยู่ในช่วงของการมีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะ ดังนั้นก็โอเคอะนะคะ ก็ได้เป็นราชินีตั้งหลายใบอืม ฝากด้วยนะคะ ดูดวงผึ้งน้อย ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ